ยายสิพาเข้าไปย่างสวนลุมเนาะค่ะเนาะ พักผ่อนหย่อนใจกันค่ะ ไปชมด้านในกันเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้ก็เขียวเขียวหน่อยนะจ๊ะ ไปค่ะ นี่จ้ะ ยายก็เข้ามาด้านในเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิปลูกดาวเรืองสวยงาม เพิ่นก็หัวกะจัดงานกาชาดแล้วไปเนาะค่ะ ช่วงนั้นยายก็บ่ได้มาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ดอกดาวเรืองผีเสื้อเนาะค่ะเนาะ บินว่อนเลยเนาะค่ะ โอ้ เสียงนกเสียงกา รอบๆ นี่ก็สิมีตึกเนาะค่ะเนาะ ตึกสูง กำลังสร้างก็มีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สิมีตึกสูงรอบๆ เนาะค่ะ ค่ะ เสียงนกก็เจ้วๆ เนาะค่ะ นะคะ ไปชมดอกไม้กันเนาะ ก็สิมีต้นไม้ใหญ่เป็นร่มๆ เพิ่นก็มานั่งพักผ่อนกันค่ะ ค่ะ ดอกไม้สวยงามตลอดสาย ยาว ยาวตลอดไปถึงพู้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ร่มรื่น เพิ่นก็สิเอาเสื่อมาปูนั่งกัน แต่ว่าสถานที่นั่งเพิ่นก็มีให้อยู่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ สีเขียวๆ ค่ะ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มานั่งพักผ่อนเนาะค่ะ จ้ะ ไปชมกันต่อค่ะ นี่ก็ดอกไม้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ย่างทะลุไปถนนวิทยุได้เด้อค่ะ เข้ามาด้านอนุสาวรีย์ ร.6 เนาะค่ะเนาะ ฝั่งโรงพยาบาลจุฬาข้ามมา ก็สิเป็นสวนลุม ก็เดินผ่าสวนลุมไปออกถนนวิทยุได้เนาะค่ะ ค่ะ ต้นไม้ก็ให้ร่มงามเงาเขียวค่ะ ผู้คนก็เดินไปมา หานั่งพักใต้ร่มไม้เนาะค่ะเนาะ เย็นสบายเนี่ยค่ะ ก็ยังเขียวชอุ่มดีอยู่เนาะค่ะเนาะ ภายในสวนลุมเนี่ยค่ะ นี่ก็มุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ เพิ่นก็เปิดน้ำพุแล้ว ประชาชนก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวนลุมเนาะค่ะ น่ะ ตึก รายล้อมด้วยตึกสูงเนาะค่ะ สวนลุมนี่หลายร้อยไร่เด้อค่ะ แต่พอมีตึกสูงมาก็แคบลง ภายใน มองดูแคบเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามีตึกรอบข้างรอบเอวเนาะค่ะ เสียงกา เสียงธรรมชาติ <laughs> หนีฮ้อนมาพักผ่อนในสวนลุมค่ะ ก็เลยเก็บภาพมาฝากเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะจ้ะ ค่ะก็มี ต้นมะพร้าวเนาะค่ะเนาะ ค่ะหลายๆนักท่องเที่ยวเพิ่นก็เข้ามาเดินกัน มาหาที่นั่งหลบร้อน นี่ค่ะ ทั้งนก พิราบทั้งนกกระยางก็บ่ย้านคนเนาะค่ะเนาะ อ้าย นักท่องเที่ยวยืนอยู่เอ้าสิมาขึ้นตรงนี้ซะบ่ พู้นน่ะคนยืนอยู่เต็มก็บ่ย้าน เอาไปไปไป นกก็บ่ย้านคน
Pieno di sta roba nella.
นี่ค่ะ นกก็บ่ย้านเด้ค่ะ นี่ค่ะยืน หากินเฉยเพิ่นชินเนาะค่ะเนาะ เพิ่นชินกับคน <laughs> ห่างจากยายไปประมาณเมตรครึ่งเองเด้นี่ โอ้เพิ่นน่ะกินเอากินเอามีกุ้งฝอยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกินกุ้งฝอยอ้าโน่นพี่วรนุชสองตัวสิสวนกันล่ะพู้น พู้น มาปะกัน ตัวน้อยกับตัวใหญ่ อยู่สวนลุมนี่เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะเนาะ นี่นะพี่นกกระยางนี่ บ่ย้านคนเลยอยู่ห่างจากยายประมาณเมตรครึ่งนี่แหละค่ะ มีกุ้งฝอยเนาะค่ะ กินกุ้งฝอยแบบสำราญบานใจเลยเนาะค่ะ นั่นน่ะจ้ะ โอ้เจ้าถิ่นก็ลอยโชว์โตให้นักท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ถ่ายภาพกัน นี่ค่ะ มาชมตึกทางนี้ใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ นี่ ตึกใหม่ๆก็ผุดขึ้นมา นี่ก็ถลาลงมาอีกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะศูนย์รวม บ่ย้านเนาะค่ะ นี่ตัวใหญ่กว่าเก่าเนาะค่ะ คุณพี่วรนุชเพิ่น ค่ะว้ายนี่อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะ สองตัวลอยสวนกันไป สวนกันมาบ่มีย้านคนเลย ค่ะค่ะ ไปค่ะ นี่อีกมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็สิมีกล้วยไม้ งามๆเพิ่นปลูกไว้ตามธรรมชาตินี่เนาะค่ะเนาะ ด้านในของสวนลุมนี่ค่ะ พอดียายต้องผ่านไป ทางถนนวิทยุเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาเก็บภาพมาฝาก อันนี้กล้วยไม้ขาวค่ะงามงามเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นปลูกเลยเด้อค่ะเด้อบ่แม่นเพิ่นเอามาเสียบไว้ นั่นจ้ะ กล้วยไม้ชมพูก็มีเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ค่ะสวยงามมากเนาะค่ะ นักท่องเที่ยวก็เดินไปเดินมาเนาะค่ะ พวกเพิ่นสิทะลุไปทาง ถนนวิทยุได้เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ โอ้ยลูกหลาเสียงดังแต่ลูก บ่อยากให้โดนเพิ่นเนาะค่ะเนาะใส่ผ้าชมกล้วยไม้ นี่ค่ะงามงามเนาะค่ะเพิ่นปลูกไว้นี่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะยายก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ นู่นค่ะ อาจจะเป็นต้นปาล์มเนาะ บ่แม่นต้นปาล์มดอก ต้นปาล์มสิอ้วนๆ กว่านี้เนาะค่ะเนาะ อีกด้านหนึ่งค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ยายแหน่ค่ะ พอดีผ่านมาทางนี้สิไปธุระ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศสวนลุมมาให้ชมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาย้อนอดีตถิ่นเก่ายายลีเคยอยู่แถวนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ